สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโบจะพาพี่ๆทุกท่านเนี่ยมาทำความรู้จักกับตลาด Forex นั่นเองค่ะ Forex นะคะหรือมีชื่อเรียกอีกอย่างว่า Foreign Exchange ค่ะทุกคน ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตลาดนี้นะคะยังไงก็ไม่สูญสิ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเรายังคงใช้เงินตรากันอยู่นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์นะคะเงินบาทไทยนะคะหรือสกุลเงินต่างๆในโลกนี้เนี่ยที่มีการแลกเปลี่ยนกันอยู่นั่นเองค่ะสำหรับตลาดการลงทุนแล้วนั้นนะคะตลาด Forex เนี่ยถือเป็นตลาดที่มีสภาพคล่องสูงที่สุดในโลกค่ะ หากเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นไทยแล้วนั้นนะคะบอกเลยว่า volume นี่คนละเรื่องกันเลยค่ะทุกคนค่ะ ตัวอย่างอธิบายเข้าใจง่ายๆนะคะสมมติว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นคนไทยนะคะซึ่งปกติแล้วเราจะใช้เงินบาทนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเราต้องการที่จะไปเที่ยวอเมริกาค่ะทุกคนค่ะสำหรับอเมริกาแล้วนั้นนะคะเขาจะใช้เป็นสกุลเงินดอลลาร์นั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนะคะนั่นก็คือการแลกเงินเพื่อไปใช้ในประเทศนั้นๆนั่นเองค่ะสำหรับตอนนี้นะคะค่าเงินเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งเหรียญนะคะประมาณนะคะสามสิบหกบาทไทยนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะถ้าวันนี้เนี่ยเรานะคะต้องการใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะคะเราจะต้องใช้เงินไทยแลกอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทนั่นเองค่ะ ก็คือเอาไปคูณกันได้เลยนะคะอันนี้เนี่ยสำหรับขาไปนะคะทุกคน ซึ่งขาไปเนี่ยเรานะคะได้ค่าเงินอยู่ที่หนึ่งเหรียญเท่ากับสามสิบหกบาทค่ะ ซึ่งตามปกติแล้วนั้นนะคะจะมีการผันผวนอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้นะคะขากลับจากอเมริกานะคะเราก็ต้องแลกจากดอลลาร์มาเป็นเงินบาทไทยอยู่แล้วนะคะซึ่งถ้าวันนี้เนี่ยเราได้นะคะหนึ่งเหรียญที่สามสิบเจ็ดบาทตอนขากลับนะคะเท่ากับว่าเนี่ยเรานะคะจะมีกำไรอยู่ที่หนึ่งเหรียญต่อหนึ่งบาทนั่นเองค่ะ วิธีการที่มองให้ดูเมื่อกี้นะคะคือการคิดแบบออฟไลน์นั่นเองค่ะ ก็คือเราเข้าไปแลกตามสถาบันการเงินนะคะธนาคารหรือร้านนะคะที่เขารับแลกเงินนั่นเองค่ะ ซึ่งตามสนามบินเนี่ยก็มีให้เลือกกันอย่างหลากหลายเลยค่ะว่าจะไปแลกที่ไหนดีนะคะ แต่สำหรับปัจจุบันตอนนี้ค่ะเรานะคะมีแบบออนไลน์นั่นเองค่ะ ซึ่งออนไลน์นะคะเราจะได้ยินกับคำว่านะคะการเทรด Forex หรือการเทรดคู่เงินค่ะนำสกุลเงินต่างๆนะคะมาจับคู่กันก็ทำการเก็งกำไรได้เลยค่ะ ซึ่งเวลาที่เราจะเทรดแบบนี้นะคะจะมีการทำธุรกรรมนะคะผ่านโบรกเกอร์ต่างๆค่ะ ซึ่งสำหรับโบรกเกอร์เหล่านั้นเนี่ยเขาจะมี leverage นะคะซึ่งสามารถเลือก leverage ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ข้อดีของ leverage เนี่ยโบจะมาอธิบายให้ฟังง่ายๆกันแบบนี้ค่ะสำหรับการซื้อขายนะคะถ้าวันนี้เนี่ยเราเทรดผ่านโบรกเกอร์นะคะเราเนี่ยมีทุน หนึ่งพัน เหรียญนะคะและโบรกเกอร์นะคะเขาให้นะคะ leverage ที่ หนึ่งพัน เนี่ยเท่ากับว่าตอนนี้นะคะเราจะมีเงินทั้งหมด หนึ่งล้านเหรียญค่ะทุกคนหากไม่มีโบรกเกอร์นะคะถ้าวันนี้เนี่ยเราเทรดผ่านธนาคารนะคะบอกเลยว่าทุนเท่าไหนก็เท่านั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามี leverage นะคะจะสามารถเพิ่มนะคะหน่วยการซื้อขายให้เราเนี่ยได้เทรดมากยิ่งขึ้นค่ะทุกคน มีโอกาสที่จะได้กำไรมากขึ้นนะคะทุกคนค่ะ โดยการเก็งกำไรนะคะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะคะคือการแลกเปลี่ยนนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าวันนี้เนี่ยเราต้องการที่จะเก็งกำไรนะคะก็เหมือนกับการที่เรานะคะนำเงินบาทไปแลกกับเงินดอลลาร์นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งมันก็จะมีส่วนต่างนะคะขาไปขากลับเนาะว่าได้กำไรเท่าไหร่หรือขาดทุนเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำเงินบาทไปแลกเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยสำหรับแบบออนไลน์นะคะก็คือการเทรดนั่นเอง วันนี้นะคะนอกจากที่ว่าเราจะได้ทฤษฎีแล้วเนี่ยโบจะพามาดูภาคปฏิบัติในการเข้าเทรดค่ะ วันนี้นะคะสิ่งสำคัญเลยในการดูคู่เงินนะคะค่าเงินหรือสกุลเงินเนี่ยเรานะคะสามารถที่จะเก็งกำไรนะคะหรือดูทิศทางแนวโน้มนะคะจากความแข็งอ่อนของสกุลเงินนั้นๆได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะโบก็ได้สรุปนะคะสูตรการใช้เทรดง่ายๆกับความแข็งอ่อนของค่าเงินมาให้พี่ๆทุกท่านด้วยค่ะทุกคนค่ะสำหรับวิธีการดูง่ายๆเลยค่ะจำไว้นะคะถ้าข่าวออกมานะคะเป็นประกาศเป็นตัวเลขสีเขียวเนี่ยเรานะคะจะถือว่าคู่เงินนั้นนะคะแข็งนะคะมีความแข็งค่านะคะและจะทำให้กราฟขึ้นนั่นเองค่ะแต่ถ้าวันนี้นะคะตัวเลขของข่าวเนี่ยประกาศออกมาเป็นสีแดงนะคะหรือต่ำกว่าค่าที่เขาคาดการไว้เนี่ย ถือว่าสกุลนั้นนะคะมีความอ่อนค่านะคะและมีโอกาสทำให้กราฟลงได้ค่ะซึ่งสำหรับตรงนี้นะคะเป็นสูตรที่เราจะใช้กับการดูเว็บไซต์ของ Forex Factory นั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะถ้าวันนี้เนี่ยข่าว ยู เอส ดี นะคะประกาศออกมาเป็นตัวเลขสีเขียวค่ะหมายความว่าสูงกว่าที่คาดการไว้นะคะเราก็จะเก็งกำไรกับสกุลเงินของ ที เอช บี เนาะเพราะว่าเวลาที่เราจะทำกำไรเนี่ยเราจะต้องใช้สกุลเงินนะคะของแต่ละอย่างเนี่ยมาผสมกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้จับคู่เป็น ยู เอส ดี ที เอช บี ค่ะวันนี้นะคะอย่างที่ตามสูตรเลยค่ะทุกคนถ้าตัวเลขออกมาเป็นสีเขียวนะคะมีโอกาสที่กราฟจะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราให้น้ำหนักในส่วนของฝั่ง buy นะคะในการเทรดคู่ของ ยู เอส ดี ที เอช บี เนี่ยมีโอกาสที่จะได้เปรียบในอัตราชนะที่สูงกว่านั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่เป็นยอดนิยมเลยสำหรับสายเทรด Forex อย่างเราเนี่ยนั่นก็คือการเทรดทองคำนั่นเองค่ะสำหรับคู่ทองคำเรานั้นนะคะจะเป็นคู่ของ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นั่นเองค่ะวันนี้นะคะถ้าเราไปเช็คในตารางข่าวของ Forex Factory เนี่ยแล้วข่าวนะคะ ยู เอส ดี เนี่ยประกาศออกมาเป็นสีแดงนะช่วงเวลานั้นเนี่ย หมายถึงนะคะ ยู เอส ดี เนี่ยประกาศออกมาเป็นสีแดงเท่ากับว่าเขามีความอ่อนค่าค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าวันนี้เนี่ยสกุลเงินนะคะหลังและสกุลเงินหน้าเนี่ยเขาจะมีการตรงกันข้ามกันนั่นเองค่ะถ้าวันนี้นะคะสกุลเงินหลังอ่อนเนี่ยสกุลเงินหน้าจะแข็งค่ะแต่ถ้าวันนี้นะคะสกุลเงินหน้าอ่อนนะคะสกุลเงินหลังก็จะแข็งนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าวันนี้เนี่ยสกุลเงินหลังนะคะบอกว่าเป็นสีแดงนะคะกราฟลงเนี่ยแต่เขาอยู่ด้านหลังหมายความว่าด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นฝั่งตรงกันข้ามค่ะเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยเนี่ยถ้าวันนี้นะคะด้านหลังอ่อน ด้านหน้าจะแข็งค่ะ และการแข็งนะคะให้เรานึกภาพเลยเนี่ยเขียวแข็งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะกราฟทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้น การที่เราเทรดหน้า buy เนี่ยได้เปรียบตลาดมากกว่านั่นเองค่ะ และนี่นะคะคือส่วนหนึ่งของการทำความเข้าใจกับพื้นฐานตลาด Forex ง่ายๆค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โบด้วยนะคะ และหากพี่ๆท่านไหนที่ต้องการเทรดแล้วนะคะ สามารถเปิดบัญชีกับ Guzemarket นะคะ เพื่อรับสิทธิพิเศษและโปรโมชั่นดีๆได้เลยค่ะ